ดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะเมื่อนี้สิพาไปตามเลขลับเลขซองนะคะโค้งสุดท้ายนะคะ เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทางช่องนำเด้อค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
<laughs> ว่างบ่น้อค่ะ
พอดีอาบน้ำแล้วพอดีผมก็สีปิดร้านก๋วยเตี๋ยวผมก็มาเลยครับ
อืม เห็นส่งให้เบิ่งอยู่
อ๋อ
ร้านพญานาคอยู่อยู่ขอนแก่นบ่จ้า
แม่นครับอยู่ขอนแก่นเนี่ย
โอ้สิไปแวะได้บ่น้อ
โอ้มาโหลดอยู่ในกลางเมืองพอดีเลย
บ่จ้า
อืมครับ
คันแม่นไปจั่งใดสิโทรหาอีกรอบหนึ่ง
ครับมาทางไหนเนาะ
ค่ะ อัน เอฟ ซี ว่าฝันดีบ่น้อค่ะเซียน
โอ้ฝันดีเท่าแหละ
ฝันจั่งใด
ผมว่านี่ผมก็ไปอันนี้เพิ่นอยู่ครับ
จ้า
ว่าผมก็ไปเพิ่นไหว้บวงสรวงใหญ่อยู่ไอ้ที่น้ำปูผมว่าก็ไปเห็นน้ำเพิ่นอยู่ว่า
อืมเป็นเป็นตำหนัก
อันเพิ่นได้ตัวเดียวกันไหมเพิ่นจุดธูปได้ตัวเดียวกัน
บ่
ตาของเพิ่นน่ะเป็นหาเก้าหาตัวนี้บ่ได้ส่งให้เบิ่งดอก
ห้าเก้าห้าอืม
อืมมันจุดธูปผมว่ามันอันไหว้ใหญ่บวงสรวงหมอลำชุดใหญ่ตัวแต่ผมจะส่งให้ไปเบิ่งซื้ออันนั้นมันบ่ผมได้ส่งไปอยู่ดีเนาะ
ค่ะ จ้าจ้า
เออแม่นครับแม่นครับ
เซียนฝันดีบ่ค่ะงวดนี้
ฝันดีอยู่เนี่ย
ฝันว่าจั่งใดจ้ะ
อันบางคนมาห่มล้อมมานั่นเอาจักแจกยังเขาเจ้าหรอก
ค่ะ
ผมฝันว่าโอ้คนเขามาห่มล้อมหลายอย่างแจกยังเขาเจ้ากูจำไม่ได้นะมัน
อืม อืม
ทั้งเมื่อยๆอาล่าก็เลยซ้ำนั่นแหละครับฝันซ้ำนั่นแหละ
เก้าศูนย์ห้า
เออ
คันแม่น
อันอันชุดเมื่อวานเนี่ยมันชุดมันจุดธูปจุดธูป
เพิ่นจุดธูปได้ ได้ตัวใดก็ค่ะ
แม่นครับ ห้าศูนย์อันนั้นเก้าศูนย์ห้าเอ้ยเก้าห้าเก้าห้าเก้า
เก้าห้าเก้าเลขธูป
อืม แม่นครับมันชุดเมื่อวาน
อันเจ้าของตำหนักเพิ่นจุดบ่จ้ะ
เจ้าของตำหนักเพิ่นแล้ว
อ
แม่นื แม่นัทนามันจุดอืมเป็นตรงกับตรงกับวันเกิดเพิ่นพอดี
ม จ้ะ
เพิ่นได้ไหว้บวงสรวงไงวันเกิดเพิ่นผมได้เห็นถ่ายไปวัดผมได้ไปผมได้ถ่ายถ่ายรูปไปให้เบิ่ง
ค่ะ
ครับแต่ว่าคนเราวันศุกร์เขาจะไปอีกผมไปเรื่อยอยู่ผมอยู่ใกล้ๆผมอยู่
อันรู้รู้
อยู่ใกล้ผมก็นั่งเล่น
รู้จักเพิ่นบ่ค่ะ
รู้จักกันครับเพิ่น
อืมแต่ว่าเลข
เพราะว่านั่นพี่สาวไปเฮ็ดงานอยู่ในหันในเพิ่นเป็นบ้านเป็นคนดูแลบ้านดูแลสวนให้เพิ่น
อืมก็เลยรู้จักเพิ่น
ครับ งานเออนั่นครับพี่สาวว่าไป
ค่ะ
จังหวะได้ไปนั่งไปไหว้พอดีพอดีโอ้ยคือดีแต่เอิ้นวาสนาดวงคือดีแต่แต่นี่
จ้ะอันแต่ว่าฝันเกี่ยวอยู่เด้ค่ะ
ครับ
อันเก้าศูนย์ห้าเบิกทรัพย์ก็ได้ฝันแต่ว่ามันออกตามลาวล่ะ
บ่ ขอตำราออกแล้วว่าในอยู่
เออ
ไม่ได้หลายดอกเออ
อันหนูฝันว่าเขามายกป้ายให้
วันก้อนเนี่ยอยู่ว่าโอ้วันจันทร์
ยายยายมายกป้ายให้เก้าศูนย์ห้าว่าซั่น
อืมมันจะออกมาใหญ่เท่านี้ล่ะ
จังว่าเลยออกตำลาวไปแล้ว
อืม เออว่าเป็นหยังลาวไทยมันเดี๋ยวมันออกมาออกน้ำกัน
จ้าโอ้ย จังว่าสิมาไทยอีกแน่เด้อสามตัว
อืม มามาครับมาผมมั่นใจที่นี่ผมว่ามันจะมาที่มั่นใจว่า หาเก้ากับศูนย์หานั่น มาสองตัวเลย
บัดนี้
มั่นใจแห้งเนาะ
ซองนี่คัน เอฟ ซี อยากได้ก็โทรหาเซียนโลดเนาะ
แม่นครับเพิ่งมาโลดผมกับอันนั้นปล่อยเพิ่นไปหมดแล้วครับซ่องเลย
โอ
เฮ็ด้เฮ็ดงวดต่องวด
เฮ็ดเฮ็ดซองส่งให้เขาว่าซั่นเถาะ
ผู้ใดอยากได้หยังก็เฮ็ดแม่น แม่นผู้ใดอยากได้ก็ค่อยเฮ็ดให้เพิ่น มื้อเช้าเขาเจ้าก็มาเอามื้อเช้านี่สิบซอง
ค่ะ อืม
อืม
สิบซองเพิ่นเอาไปเพื่อผู้อื่นนำบ่จ้า
มื้อเช้า น่าจะแม่นครับเพิ่นออกไปเพิ่นว่าน่ะนำหมู่บ้านนี่ยังเพิ่นอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย
อืมคือ
ทางหนองเรือครับ
เขามาจักงวดล่ะจ้า
อำเภอหนองเรือ เอาถ้าเฮ็ดถ้าปีใหม่มาตลอดเลยครับ
บ่ทันได้หลุดเลย
บ่ ถ้าปีใหม่มาตั้งเจ็ดเก้าไหมเจ็ดเก้าแล้วมาหาหนึ่ง แต่มันกู้ไหม
อืม จ้า
อืมได้งวดนั้นได้ผมได้เก้าเก้าเจ็ดมันบ่มันออกเจ็ดเจ็ดเก้ามันบ่
จ้า
แต่งวดหลังมาก็มาออกกันผมมาได้สองหาหนึ่งก็มาออกหาหนึ่ง
อื
ผมมานั่น
ม
อันงวดสามสองผมมาได้ข้างบน
ค่ะ
อืมข้างบน เขาเงามาเลยวันนี้ เขาตั้งแต่ไปหาปูเนี่ยงวดที่ที ไปไปหาปูได้อันนั้นช่วงนั้นผมมันรู้จักเพิ่น
ค่ะ
ผมตั้งแต่เข้าไปพี่นี่แต่พี่สาวบอกสุฟังเนาะพี่สาวว่าคันนี้ก็มานั่งนี่ที่ไหนเจ้าของนั่งจักอันนี้เพราะพี่สาวมันก็มีดวง มันก็มีองค์มันมีดวงผมบอกผิดมันมีองค์ด้วยกัน
อืมค่ะ
ผมว่าในพ่อกันว่ามันก็สั่นมือมือไป
เอ้า
มือคนจุดถูกไป
ค่ะ
อืมพี่สาวมัน ท่านบอกเพิ่นนั่นเพิ่นก็ว่านี่แหละเพิ่นไปจุดธูปได้พอดีพี่สาวเพิ่นจุดพี่สาวนั่งคือกัน กินวันซื้อแล้ว
ค่ะ
อืมกินวันซื้อแล้ว เพิ่นก็นั่งคือกันเพิ่นก็มีองค์ของเพิ่นคือกัน
คันแม่น เจ้าของตำหนักคันแม่นเราไปเพิ่นสิให้เราสัมภาษณ์บ่ค่ะ
เพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ให้เด้เพราะว่าเพิ่นนั่นเพิ่นเป็นนั่นนายเป็นนายทหารใหญ่ของบ่รู้แหละ
บ่ อืมค่ะค่ะ
อืมแม่นเพราะว่าผมเนี่ยเพิ่น ถ้าเจ้าเฮ็ดกันหม้องท่องเที่ยวเฮ็ด โรงแรมพร้อมก็คนทางไกลผู้ฟังลงเทพหยังมามาก็มาพักนี่นะเพิ่น
อืม โอ้เป็นโรงแรมบ่จ้ะ
แม่นเป็นโรงแรมพร้อมเป็นตำหนักเป็นคาเฟ่พร้อมไหมครับ
ค่ะ
คาเฟ่สวนอาหารนำแต่ว่ามันงามนะเฮ็ดงามงาม
ก็บ่แน่เดะอาจ
ใหญ่มีน้ำพุมีหยังโอ้ยงามอีหลี
โอ้
ย่างขึ้นมันน่ะจุดถึงไงไฟผู้ผู้ว่างามนางรำมาดูมันถ้ามันเขาเจ้าบนนี่ยังเนี่ยแต่ละแต่ละคนนะเขาเจ้าเอานางรำมาเอาผมงวดนี้ผมบอกเพิ่นว่าเจ้าของยาวกับนางรำไปให้พร้อมกันเลย
จ้ะ จ้ะ
เออผมจะกันได้สิโทรไปบอกเพิ่นกลับมาดอกยามเว้นผมสิเห็นยามเว้นบัดนี้ผมว่ายามแลง
จ้ะ
งั้นบางหันผมเอายามแลงผมเอาทุ่มหนึ่ง
อืม
ทุ่มไปหาหกโมงไปหาทุ่มแล้วงานมันเลยมืด
ค่ะ
แต่ช่วงนั้นมันไฟกำลังดีนะมันเปิดไฟขึ้นงามๆครับนั่นแหละเดี๋ยวท่านทั้งใดมันสิได้มาอยู่หรอกเพราะว่าจังไดมาที่หนึ่งสิได้มาหากันเดี๋ยวที่หนึ่งที่สองเนี่ย
จ้ะ <laughs> แม่นบ่คะ
เออเดี๋ยวมาเออมันได้มาอยู่หรอกผมก็เบิ่งอยู่นี่ต้นโพธิ์ทองเขาจะเอาไปพากันไปเอาผมไม่ขายไม่ยังไปเอาเงิน
จ้ะมาจักเที่ยไปค่ะต้นโพธิ์ทอง
บ่ครับผมบ่ว่างเลยผมบ่ทันได้ว่างครับ
อื
เพราะยามเช้าเปิดร้านนะเปิดร้านยามเช้า
ม ค่ะ งานยุ่งเนาะค่ะเนาะ
คนละว่าง ครับ
เซียนขายขายหยังน้อค่ะ
หัวหน้าพุ่นละที่ ฮะ
ขายหยังอยู่ ขายอิหยังค่ะตอนนี้
ขายก๋วยเตี๋ยวครับ
โอ้ ขายก๋วยเตี๋ยว
นะขายก๋วยเตี๋ยวขายก๋วยเตี๋ยวเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวยามแลงก็เขาเจ้าเปิดร้านอาหารเฮ็ดหมู่หมู่เขาเจ้าคนละหม้อง
จ้ะ จ้ะ
หมู่เขาเจ้าเปิดร้านอาหารยามแลงร้านเหล้าร้านเบียร์แต่ว่าผมขายยามเช้าขายก๋วยเตี๋ยวที่หม้องเดียวกันนะครับจุดเดียวกัน
อันนี้
คนละ
มีเลขมีส่ำนี้บ่เปลี่ยนเนาะค่ะ
บ่ครับส่ำนี้ล่ะบ่เปลี่ยน
ค่ะ ก็มีเลขธูปเนาะค่ะ
บ่เปลี่ยนส่ำนี้
คันผู้ใดสนใจ
แต่ว่าคันพูดถึงว่าคันจะเอาสุดเต็มมันก็หลาย
อื
มันหลายคู่สุดเต็มน่ะ
ม จ้ะ เอา เอาย่อๆอย่างนี้เนาะค่ะเนาะ
แม่นเอาส่ำนี้แหละครับผมมาผมสิเอาส่ำนี้เด้ผมบ่เอาสุดเต็มเด้
ค่ะเป็น
เพราะว่าสุดเต็มมันมีทั้งสามแปดทั้งห้าแปดทั้งหกหนึ่งทั้งหนึ่งสี่พุ่นแหล้วมันหลายที่มันไล่ไปทางไหนหลายหลายไปเลยเฮาก็พออืม
จ้ะ มันสิหลายซื้อบ่ไหวเนาะ เอา
แม่นเฮาไปจับบ่ไหวเฮาจับเอาแต่ตัวเดียวเฮาคิดว่าที่แน่นๆหนักๆที่มันจะมานะ
คิด จ้ะ เอาสูตรเซียนใส่ซองนี่ล่ะจ้ะ
แม่นครับสูตรผมใส่ซองนั่นน่ะผมเฮ็ดสูตรใส่ซองน่ะส่วนมากผมจะเอาใส่สูตรใส่ซองน่ะหนักๆทีนี้มันมันบ่มีหม้องซื้อติ
สูตรเลขซองนี่แหละ อ
แต่ว่าห้าเก้าห้าศูนย์มันแอบเปลี่ยนอันนี้เพิ่นคือกันล่ะตำราเพิ่นคือกันล่ะเพิ่นสิให้บ่ซั่นนะ
ื ม อ๋อ เพิ่นให้อยู่ค่ะ คันนั้นน่ะ
เออ
<chuckles>
เออเดี๋ยวผมสิถ่ายรูปไปเบิ่งว่าตำราของงวดนี้มันเป็นปีต่อปีเด้
อืม ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่โซนใดคะนี่
อยู่ในเมืองครับอยู่ในกลางเมืองอยู่อ่าทางทางที่เขาจะเอิ้นว่าทางไปอันโรงแรมนานาสิครับทางที่ทางขอนแก่น
อ๋อ ทางโรงแรม
ทางบึงทุ่งสร้างนี่ครับมันสิมีบึงทุ่งสร้างบึงผีฐานบึงหนองโคดบึงหนองแวง
จ้ะ
แปลงผมแปลงผมเนี่ยไปทางบึงผีฐาน
อ๋อ
ไปทางบึงอันทุ่งสร้าง
ค่ะ
ทางบึงทุ่งสร้างนี่ทางออกมันสิไปเลี่ยงเมืองมันสิออกไปทางอันอำเภอเชียงยืนไปพุ่นครับอืมย่างตลาดเนี่ย
อืมทางป่าเยิน อืม
แม่นทางไหนเชียงยืนอำเภอเชียงยืนย่างตลาดไปจังซี่ผ่านทางที่
อันสิ สิออกไปเส้นทางอันยางตลาด
แม่นครับของผมบ่ทันฮอดดอกแต่ว่าอยู่ในเมืองอยู่แต่ว่าเส้นทางมันไกลนะ
ค่ะ
ครับสำนักก็อยู่ทางที่สำนักเพิ่นห่างกันกับไอ้ อ่าสำนักไอ้วัดเวฬุวันเวฬุวันวัดเอียงก็วัดแขกเพิ่นน่ะนะ
ค่ะ
คนละฟังกันคนละชวนกัน มันสิเป็น
โทรย้ำให้ เอฟ ซี โค้งสุดท้ายเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะกดติดตามกด Subscribe นะคะ